คันนี้เลยแล้วกันนะหรูมากคันนี้ให้ไปเลยให้ไปเลยเพื่อนนี่ฉันให้เธอพี่นิวก็บอกว่าเอาไปเลยฉันให้เธอแล้วเพื่อนเราก็บอกโอ้จริงเหรอเนี่ย
And pick up the pieces and go rearrange. Uh, I'll be the best above all the rest, put me to the test and
สวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจในเมือง Brookhaven นะนั่นก็คือเป็นภารกิจจากน้องแฟนคลับนั่นเองนะอ่ะมาดูกันดีกว่านะว่าภารกิจของเราจะคืออะไรนะอ่ะมาอ่านกันเลยน้องแฟนคลับบอกว่าอยากให้พี่นิวเนี่ยไปแจกรถทุกคนใน map นะคะให้ครบทั้งสิบคนถ้าเกิดไม่ครบให้ต่อ อี พี สองอะไรประมาณนี้นะคะแต่พี่นิวจะบอกว่าครบอยู่แล้วแน่นอนเราจะทำแค่ อี พี เดียวนะคะแค่แจกรถรับรองว่ามีแต่คนอยากได้เพราะว่ารถที่เรามาแจกเนี่ยเป็นรถหรูนะคะรถหรูติดดาวทีเดียวนี่เลยเรามาดูรถหรูติดดาวกันนะนี่และพี่นิวนะก็จะเน้นแจกรถหรูติดดาวให้กับเพื่อนนะคะมามาดูกันว่าเพื่อนเราเนี่ยจะยอมรับรถหรูติดดาวจากเราไปหรือเปล่านะเพราะว่าเราอุตส่าห์แบบว่าให้ฟรีๆเลยนะคะเอาละตอนนี้เราเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยนะคะเราต้องไปทำการหาคนก่อนนะโอ้โหเดี๋ยวนะสองคนนี้แม่แต่งตัวคือแบบว่าน่าแจกรถมากๆเลยนะคะแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกเขาไปว่านี่นี่เธอสองคนน่ะเรามีรถมาแจกเธอนะนี่เป็นรถ วี ไอ พี ด้วยนะเธอสองคนสนใจหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นเธอสองคนเนี่ยแต่งตัวคือแบบว่าเออแต่ว่าเธอก็มีเงินมาทำเล็บสรุปว่าเธอจนหรือรวยเนี่ยนี่เธอเธอจะยอมรับรถจากเราหรือเปล่าวะเดี๋ยวเรานะลองเอารถหรูนะออกมาดีกว่านะนี่เอามาโชว์เพื่อนดีกว่าเป็นรถหรูติดดาวคันแรกคือคันนี้ละกันนะอ่ะมาเลยนะจ๊ะเราต้องมาตรงกลางถนนนิดนึงอ่ะเอารถออกมาฟ้าแบบนี้มาแล้วเนี่ยรถหรูเนี่ยรถหรูเนี่ยมาเอาซี่นี่เธอเดี๋ยวไปไหนกันเดี๋ยวคือยังไงเนี่ยโอ้โหวิ่งกันไปคนละทางเลยแบบนี้เดี๋ยวก็คือง่ายๆเลยนะว่าเพื่อนสองคนนั้นเนี่ยเขาไม่ยอมรับรถหรูเรานะคะแต่ว่าเราก็ไม่ลดความพยายามนะเราก็ขับตามเขาไปนะคะนี่เธอฉันให้รถหรูเธอนะเธอเธอไม่เอาหรอนี่ฉันแจกเลยนะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> อะไรกันเนี่ยสงสัยว่าจะเป็นคนที่สมถะนะคะไม่อยากรวยเท่าไหร่ก็เลยไม่อยากได้รถหรูนี่เธอสองคนน่ะเธอสองคนฉันน่ะให้รถกับเธอนะนี่เธอจะรับรถฉันไปหรือเปล่านี่รถคันนี้เนี่ยฉันให้เธอเลยให้เลยนะเอาเปล่านี่อ้าวไปขี่หลังกันซะแล้วดูนะคะว่าเขาจะเอาไหมนะคะเขาก็ไม่เอานะเขาก็เดินหนีเราไปเลยเดี๋ยวนะคือตอนนี้ภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยแค่สองคนแรกก็ไม่ยอมเราเอ้ยเดี๋ยวนะเขาเขาไม่อยู่ที่รถเราเฮ้ยเอ้ยเอาไปแล้วเอาไปแล้วทุกคนเขาไปนั่งขับแล้วนะคะยังไงไปเลยขับไปเลยฉันให้ฉันให้เอาไปเลยแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกอีกนะคะว่าเอาไปเลยจ้ารถนี้ฉันให้เธอเอาเดี๋ยวนะคือเขาไม่ยอมขับนะคะและอีกคนหนึ่งก็ไปนั่งด้านหลังตรงนี้เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอเออรถคันนี้เราให้เธอเลยนะเราไม่ได้ให้เธอมานั่งข้างหลังแบบนี้นะจนพี่นิวต้องบอกว่าให้เพื่อนเรานะย้ายมาขับนะอ่ะดูนะคะว่ายังไงเนี่ยเขาจะฟังเราไหมเนี่ยเออเพื่อนเพื่อนมาขับเธอนะเราให้เธอคันนี้ไปขับรถเดี๋ยวนี้แล้วเพื่อนเราก็พิมพ์อะไรมาเนี่ยเรียกฉันว่ามาลา อ๋อชื่อมาลาเหรอโอเคมาลาจ้ะแล้วตอนนี้พี่นิวก็รู้สึกปวดหัวกับเธอสองคนนี้มากๆเลยนะคะก็ถือว่าสำเร็จแล้วกันนะเพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยขึ้นมานั่งบนรถเราแล้วแปลว่าเขารับรถเราไปแล้วนะคะอ่ะมาหาคนนี้ดีกว่านะเขาก็ยืนอยู่ตรงกลางถนนแบบนี้โอ้โหเป็นตำรวจด้วยแล้วคราวนี้พี่นิวก็พิมพ์บอกเพื่อนไปนะคะว่านี่เพื่อนเราอะมีรถมาให้นายนะเป็นรถ วี ไอ พี ในแบบนี้ด้วยให้นายเลยดูนะคะว่าเขาจะเอาไหมเดี๋ยวนะเราก็เอารถออกมาก่อนอ้าวเขาเดินหนีไปไหนแล้วเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวเอาไปรถคันนี้ละกันนะนี่รถแต่งซิ่ง วี ไอ พี นะคะรถติดดาวอ่ะแล้วเราก็ขับตามเพื่อนเราไปเลยนะคะตอนนี้เพื่อนไปไหนแล้วเดี๋ยวเพื่อนมาเอารถก่อนอ่ะฉันให้นายเลยฉันให้นายไปขับฟรีๆเลยนะนายจะเอาหรือเปล่าสรุปนะคะเพื่อนเราเดินหนีไปตรงนู้นแล้วนะคะสงสัยว่าเขาคงจะไม่เอานะเฮ้ยนายนายคนนี้เนี่ยโอ้โหแต่งตัวเท่มากเลยอ่ะนี่นี่นายเราอ่ะมีรถมาแจกนายนะนายสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวเราเอารถออกมาให้นายดูนะนี่เป็นรถหรูติดดาวด้วยนายจะเอาคันไหนอะคันนี้ก็ได้นะคันสีม่วงนี่เลยคันนี้เราให้นายเลยนะเขาบอกโอเคด้วยนะคะแล้วเราก็บอกเพื่อนเราไปว่าคันนี้ละนายเอาไปเลยขโมยไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นนายก็มัวแต่ช้าอยู่นั่นแหละเออเอากลับมาเอารถกลับมาก่อนนี่คันนี้เราให้นายเลยนะนายเอาไปดินายไปขับเลยพี่นิวก็บอกว่าให้เพื่อนเราขึ้นไปขับนะอ่าเพื่อนเราขึ้นไปขับแล้วนะคะในที่สุดนะเพื่อนเราก็เอาไปขับแล้วเย่และนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่สองนะคะที่เอารถเราไปขับนะคะอ่าก็เหมือนกับว่าเพื่อนเราเนี่ยขับเป็นหรือเปล่าเนี่ยเอาไปจ้ะเออคือจะถอยหน้าถอยหลังอีกนานไหมพี่ไปแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนเราก็เอารถไปขับแล้วโอ้ยใจเย็นใจเย็นจะถอยมาชนเราแล้วโอเคเพื่อนเราขับไปนู่นแล้วนะคะโอ้โหบ๊ายบายเพื่อนไปเลยเย้ มาที่ผู้หญิงคนนี้บ้างดีกว่านะคะโอ้โหเธอมีขาที่ใหญ่โตมโหฬารนะคะเราก็บอกเพื่อนไปว่านี่เธอเรามีรถฟรีๆให้เธอเลยนะเป็นรถ วี ไอ พี ด้วยเธอจะเอาหรือเปล่าอะอ่ะตอนนี้เราก็เอารถออกมาโชว์เพื่อนก่อนนะคะนี่จ้ะเป็นรถคันนี้เลยเปิดประทุนสีแดงนะเอาไหมเอาไหมเพื่อนเราเอาหรือเปล่านี่เลยคันนี้เราให้โอ้โหเดี๋ยว <laughs> เจอเจอคนรวยกว่านะคะเพื่อนเราก็มีรถ วี ไอ พี เหมือนกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวแล้วเธอจะเอาหรือเปล่าถึงแม้ว่าเธอจะมีรถหรูอยู่แล้วแต่เราก็ให้เธอไงเอาเปล่าแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าดูรถฉันสิฉันก็มีรถหรูเหมือนกันโอ้โหฉันเชื่อแล้วว่าเธอมีรถหรูโอเคฉันไม่แจกรถเธอก็ได้เพื่อนเราก็อวดรวยเหมือนกันนะเนี่ยและตอนนี้นะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเราเพิ่งแจกรถให้เพื่อนเราไปได้แค่สองคนนะนี่เราจะได้ต่อ อี พี สองแล้วเนี่ยอะมาแจกเพื่อนคนนี้บ้างดีกว่านะเห็นเพื่อนเราปั่นจักรยานแล้วก็สงสารเพื่อนรอเราด้วยดิรอเราด้วยเราจะมาแจกรถเธอเธอหยุดก่อนนี่เธอโอ้โหนี่ก็ปั่นลูกเดียวเลยไม่สนใจเราเลยอ่ะนี่เธอเดี๋ยวเพื่อนรอเราก่อนอ่ะมาช้อปปิ้งต่อแล้วพี่นิวก็บอกกับเพื่อนว่านี่นี่เรามีรถมาแจกให้เธอแหละเป็นรถ วี ไอ พี ด้วยเธอสนใจหรือเปล่า สนใจไหมนี่นี่มานี่ come on come on ตามฉันมาอ่ารู้สึกว่าเพื่อนเราสนใจนะเริ่มตามมาแล้วนะคะแล้วพี่นิวก็เอารถหรูออกมาเลยละกันนะคะเอาคันไหนดีคันนี้เลยละกันนะหรูมากคันนี้ให้ไปเลยให้ไปเลยเพื่อนนี่ฉันให้เธอพี่นิวก็บอกว่าเอาไปเลยฉันให้เธอแล้วเพื่อนเราก็บอกโอ้จริงเหรอเนี่ยแล้วเพื่อนเราก็บอกขอบคุณนะคะเอาไปเลยจ้าอ่าไปดูกันนะคะว่าเพื่อนเราจะขึ้นไปขับหรือเปล่านะคะแล้วเราก็บอกว่าให้เพื่อนเราขึ้นไปขับนะเพื่อนเราก็บอกว่าโอ้โอเคไปเลยจ้าไปขับไปขับเลยอ่าเพื่อนเราขึ้นไปขับแล้วนะคะโอ้สุดยอดเลยเพื่อนเราคือแบบดูดีมากเลยดีมากเพื่อนเอาไปขับรถอ่า ไปแล้วนะคะไปแล้วโอ้โหไปแล้วค่อยๆไปรถมันแรงรถมันแรงอ่ะแล้วเพื่อนเราหยุดทำไมแล้วนั่นแต่ละคนที่เราแจกรถไปนี่ขับรถไม่ค่อยจะเป็นนะคะโอเคยังไงไปแล้วไปแล้วไปเอา <laughs> ถอยหน้าถอยหลังอยู่แบบนี้นะคะจะได้ไปไหนไหมเนี่ยอ่ะเราก็ทำเป็นไม่สนใจเพื่อนแล้วกันเผื่อเพื่อนแบบว่าจะเกรงนะคะเราก็เข้ามาในร้านอ่าเพื่อนเราขับไปแล้ววู้ขับไปนู่นแล้วนะคะเย่คนที่สามนะที่รับรถจากเราไปมาที่บ้านเพื่อนคนนี้นะคะอ่ามาตรงอพาร์ตเมนต์แล้วกันนะไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่หรือเปล่ากดกริ่งนะคะตามมารยาทเหมือนเดิมมาดูหน้าตาเพื่อนเราก่อนนะหน้าตาเพื่อนเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอุ้ยอยู่ด้วยอ่าอยู่ด้วยนะคะพี่นิวก็พิมพ์บอกเพื่อนไปเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะมาแจกรถ วี ไอ พี ฟรีๆให้กับเพื่อนดูนะคะว่าเพื่อนจะเข้าใจไหมเพื่อนเราบอกว่าเคนะคะอ่าเพื่อนเราตามมาอยู่เด้อมาจ้าเอาเดี๋ยวนะโอเคออกทางนี้ออกทางนี้เดี๋ยวเราแจกรถหรูให้กับเธอนะเดี๋ยวขอเลือกคันก่อนดีกว่าอ่ะเอาคันนี้ไปเลยนี่สวยงามแล้วคันนี้นะพี่นิวก็บอกว่าให้เพื่อนเราไปเลยอ่าเพื่อนเราขึ้นไปขับแล้วนะคะคนนี้ขึ้นไปขับอย่างไวไปแล้วโอ้โหไปนู่นเลยไปแบบว่าคล่องมากแสดงว่าคนนี้ขับรถคล่องมากเลยนะคะนู่นแล้วเพื่อนเราก็รถหรูอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขับขึ้นร้านแล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็แจกรถให้กับคนสี่คนแล้วนะคะเหลืออีกหกคนเลยเหรอมาที่บ้านหลังนี้กันนะคะอ่าคนนี้แต่งตัวเป็นเบคอนผู้หญิงธรรมดาเหมือนเดิมนะพี่นิวก็บอกเพื่อนไปว่านี่นี่เธอเรามีรถหรูมาแจกเธอแหละเพื่อนเราบอกว่าอะไรวัด <laughs> ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเอารถออกมาเลยแล้วกันนะเอาเป็นมอเตอร์ไซค์คันนี้แล้วกันนะมาเพื่อนเราบอกว่าฉันโอเคอ่ะโอเคก็มาเอาเลยจ้านี่ฉันให้เธอนี่เลยพี่นิวก็เลยบอกไปว่าเนี่ยรถคันนี้ฉันให้เธอเลยนะเอาไปขับเลยเพื่อนเราบอกโอเคนะคะอ่าเยี่ยมเลยนะคะอ่ะลองดูนะว่าเพื่อนเราจะขึ้นไปขับหรือเปล่าจนพี่นิวต้องบอกว่าให้เพื่อนเราเนี่ยขึ้นไปขับนะอ่ะดูนะว่าเพื่อนเราจะขึ้นไปขับไหมเนี่ยตอนนี้เพื่อนเราก็ขึ้นไปขับแล้วนะแล้วทำไมเหมือนตัวเพื่อนเรายืนอยู่บนมอเตอร์ไซค์อ่ะทำไมตัวเพื่อนเรายืนอ่ะมันต้องดูนั่งเอาไปแล้วนะเอานั่งแล้วนั่งแล้วนี่ค่ะอ่าแล้วตอนนี้นะคะเพื่อนเราก็กำลังถอยหน้าถอยหลังอยู่นะอ่ายังไงยังไงเอาถอยได้ไหมเนี่ยโอเคนะเออเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนตอนนี้เพื่อนเราขับเข้าพงหญ้าแล้วนะคะเดี๋ยวโอเค <laughs> พี่นิวว่าเน็ตเพื่อนเรากระตุกเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเอาไม้ถูพื้นออกมาทำไม นี่เพื่อนจะขับรถหรือว่าเพื่อนจะทำความสะอาดบ้านกันแน่ และตอนนี้เราก็แจกรถคนไปแล้วห้าคนด้วยกันนะคะ มีความรู้สึกว่าต้องต่อ อี พี สองแน่ๆเลยอ่ะ ก็วันนี้ภารกิจของเราก็ถือว่าเฟลนิดนึงนะคะ เพราะว่าแจกไปได้แค่ห้าคนเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นไร โอกาสหน้าเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะคะ ขอบคุณภารกิจน้องแฟนคลับมากๆนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าวันนี้นะคะ เราอิ่มบุญมากๆเลยนะคะ ที่เราได้มาแจกรถคนในเมือง Brookhaven นะ แถมเป็นรถหรูด้วย ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บนี่เธอ เธอ เรามาแจกรถหรู วี ไอ พี เธออะเธอจะรับรถเราไหมอะอ่าเดี๋ยวเราเอารถมาให้นะ เอาเป็นคันนี้ละกันเฟิร์บอ่าคันนี้คือแบบหรูมาก เอาเดี๋ยวนะ รถทับเพื่อนเราไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนโอเคไหม เพื่อนเราบอกว่าโอ้ขอบคุณ แล้วเพื่อนเราก็ขึ้นไปนั่งแล้วนะคะ จะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ดูดีมาก แล้วก็นั่งได้หลายคน ดูนะคะว่าเพื่อนเราจะขึ้นไปขับหรือเปล่า ลุ้นมากเลยนะคะ ไปสิจ๊ะ ขึ้นไปขับสิจ๊ะ อ่ะเราไปแล้วนะ เผื่อเพื่อนเราเกรงนะคะ ไม่กล้าขึ้นไปขับเรายืนอยู่ อ่าเพื่อนเราขึ้นไปขับแล้ว ไปแล้วนะ โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะเราก็แอบดูเพื่อนเรานะคะ ว่าเพื่อนเราจะขับเป็นไงบ้างอ่าถือว่าคนนี้ขับดีนะคะ ขับไปนู่นแล้วขับไปนู่นแล้ว งั้นก็แปลว่าเรานะคะ สามารถแจกรถเพื่อนได้หกคนแล้วเหลืออีกสี่คนฮ่อค่อยมาต่อแล้วกันนะ
He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus.